โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เอ้ย ตีออกก็จริงแต่ตีโดนเพื่อน ว่าไง
ตีโดนเพื่อน
พี่วันนี้มีเทรนนิ่งหรือเปล่า
ได้
หาคู่ได้ยังอ่ะ หาคู่ได้ปะ
ได้เกล1-1กับตามมา
ไม่เอาอ่ะพี่ซามาก็แพ้ดิยันน่ะ
โอ้โหเอาดี มาแอบฟังอยู่นะดูนะ แต่มาแอบฟังเกลอยู่นะดูก็ได้
ใช่เหรอไอ้เหี้ยมา ไอ้เหี้ยซามา
ด่าไปด่าไป
พี่ซามามันได้ยินเหรอ
ยิน
มันได้ยินได้ไงอ่ะ
ลองเรียกมันดิ
ไอ้สันดานลงมา อุ้ย เงินเข้าบ้าง
มันชนรถเราวะ ด่ามิเกล
เอาแม่งเลย
นิชาน่าจะเล่นได้ก่อน
ไม่เล่นทำไมมึงไม่ลำกูถามหน่อย
หนู
เฮ้ยทะเลาะกัน
ทำไมมึงไม่ลำ
พวกมึงนี่นะแพ้แล้วก็โทษเพื่อน
ทำไม
มึงเคยโทษตัวเองบ้างไหม
พี่ถามมึงหน่อยสิ
จริงจริง
เคยโทษตัวเองบ้างไหม
เออ
โทษได้ไงไอเรียมันตีหัวพี่ตาย
หรือเปล่า
อันนี้พี่ต้องโทษใครเกลอะ
พี่ก็ต้องโทษตัวเองที่ไปอยู่ตรงนั้นไง
จริง
ตามมาซากุ
พี่ก็ไม่ควรไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เหี้ยเศร้าอ่ะ
เอ๊ะตีเหรียญออกให้กูหน่อยกูสู้ใครไม่ได้เลยวะ
เหี้ยเศร้าอ่ะ
ตีนี้ไม่สามัคคีเหมือนตีเกลเลยว่ะ เฮ้อ โอ้ตีเกลนี่ตีหัวเอาตีหัวเอาว่ะบอกเลย
ตีหัวเขาเหรอ
เศร้าอ่ะ
เขาดูเขาตีหัวเอาดูเขาตีเอา
ที่ไปดูเกลเล่นอยู่เมื่อกี้ตรงร้านจีนใช่ปะ
วันหน้าเป็นของเราแน่น้อง
เศร้าอ่ะ
อะไรเราจะเก็บ
นั่นไงเรียมมาแล้วเรียมมาแล้ว
เก็บอะไรอะเต็ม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 สีดำแน่กูบอกเลย
พิสูจน์ตัวเองใหม่
อะไรนะอะไรนะพี่ต่อ
ต้องถึงกับพิสูจน์ตัวเองใหม่อะที่ดำเสร็จแล้วอะ
ถูก
ไอ้ดำไอ้เกลบอกว่า1-1กับกูป้าไอ้สัตว์เนี่ยน้อง
เบิกของหน่อยครับบอกมาดิใครครับ
เฮ้ยเราเข้าเทรนนิ่งเลยพี่
วันนี้ไม่มีซ้อมได้ทียังไม่รู้
หมายถึงว่าแบบจบอันนี้ เรารีเที่ยงคืนนี้
เดี๋ยวว่าเราต้องเอาบ้านเป็นเทรนนิ่ง
ไอเกลเริ่มนัวเลยนั่นน่ะนัวเลยตรงนั้นเกลไม่ใช่ตรงนี้
ไม่ต้องถามใครเริ่ม
เฮ้ยเอา
ลงมา
นั้นน่ะ
มึงเก่งกันใช่ไหมกับเพื่อนอ่ะ เหี้ยเก่งใช่ไหมกับเพื่อนอ่ะ
เลี่ยมยืนหนึ่งตอนนี้เลี่ยมยืนหนึ่ง เหลือสอง
เมื่อไม่ชนะใครก็เลยมาตีกันเอง
เกียงโง่
ลุงมายืนหนึ่ง โดนปากแดง <laughs> โดนปากแดงไอ้ไหน
สกอร์รู้มือ เอาเอดีกูหมดนี่หว่าเฮ้ยเอ้ยทำไมชีวิตมันซุนอย่างงี้วะ
ใต้ตีน กูทุกคน
เอ้าเอดีหมดโอ้
ชีวิตโคตรซุนอ่ะ
โอ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ คุณจิมมี่ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับ support ครับ
ไปหรือไม่
เอ้ยหมอมา
แล้วใครชุบ
หมอมา
ใคร
ชุบกูซ้ำอ่ะ
ใครเรียกหมอวะ
หมอมาหมอมา
ใครกดเค้กวะเนี่ย
หมอมาหมอมา
กดเค้กอ่ะ ตีหมอไปรับดิ
ไอ้มันไม่ดู
ใครกดเค้กอ่ะ
คนที่กดจีอะกดเค้กใครกดจีอะเนี่ย
กูชุบเมื่อกี้
ใครกดจีเฮ้ยกดจี
ไฟหมดไฟหมดไฟหมดไฟ
ขอเค้ก
ใครกดเค้ก
ไฟ
ใครกดเค้กอ่ะใครกดเค้กเบอร์ใครกดเค้กเบอร์
ใครกดเค้กอ่ะ
นี่พี่ปินพี่เป็นต่อ
ไอ้เบอร์กดเค้กเราเบอร์
เก่งกันจริงๆกับเพื่อนเนี่ย
ใครกดเค้กอ่ะ
ใช่พวกมัน
รวยเอดีกันจัด
ตอนนี้เอดีไม่พอ
อ๋อกูก็หมดเหมือนกัน
ไอ้ซ่า
เอ้ย
ใครกดเค้กอ่ะไปเอาบิงหมอเลย
ไอเหนียวกดเค้กอะไอเหนียวอะ
ใครกดเค้ก
ใครกดเค้กกูไอ้เฮียมึงพูดชัดๆดิสัตว์
ไอ้กดเค้กอะ
ไอ้สัตว์มึงพูดชัดๆดิ
ไอ้สัตว์มาดิเจล จะลาไปดูดาวเหรอมึง
ใครกดเค้กอ่ะ
มาดิแพ้เสียไม้สกินแพ้เสียไม้สกิน ไอเกลบอกแพ้เสียไม้สกินไอเกลถอดเหรียญสกินให้ ตาย
เหี้ยกูพังแล้วกูพัง
ไอเยจีสั่งนรก
ตามแคนดี้ไม่มีให้ใช่ไหม เอาดอกไม้แม่งเลยหนุ่มแม่งให้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาข้าวแล้วกัน พกผู้ด้วย ไหนวะ
เอ้ยเอาเพื่อนมาลงบ้านนี้แบ่งตีดิ
เบอร์ของเบอร์ของ
ทำไม
ขอเบอร์ที่ฟินเลยเดี๋ยวคิดที่ฟินทีเดียวใครเอากระสุนบอกมา
เล่นกันหมดแล้วก็เบื่อของ
40 แม็ก
340 15แม็ก
ไอ้ไว้เฮีย
จริงจริง
ยิงหมดไฟว่ะสจเฮียเล่นอะไรก็แพ้
เออพี่หมีเอ้ย
เอาไว้กันหนุ่ม
65ไหนเบิร์ให้
พกไว้ในตัว
เบิร์กระสุนกระสุนกระสุน
แคล้วคลาดปลอดภัย
เด็กไหล
5แม็กเอา5แม็กพอ
ร้องเหล็กไหล
เอ้ยไม่ใช่เลข196 21แม็ก
ต่อวันเกิดวันไหน
26
แล้วไปวันไหน
ไปไป
กระสุนมี150
ของเดลกี่แม็กวะ
แล้วไม่นับให้กูเลยเฮีย
ไม่ครั้งนี้ไป
15
ไปแถว
15เฮียเลย20
เกษตร
ต่อกับเพนได้เลยปะ
ต่อเพลงที่ฟินหายฟินนี่
เกษตรบางเขน
ไปฮิตหรอเฮียที่ฟินทีเดียว
ไม่ใช่ตุเพชรพี่
ไอโลไอไปต่อไอโลบาร์ไม่ทันแอร์ดรอปบ้านเฮียฟินไม่อยู่อีกมั้งกูก็ได้มามึงเรียงแถวเริ่มจากแถวบ้านแล้วเบิกของเป็นหยิบของกัน
30 30
5แม็กกระเป๋า337
อะไร
แป๊บ
ดูกองเลือดดิโล
อะไรมึงอะไรคิว
เอา
หยิบของกัน
เอาเพน10เพน18เกาะ15 AD 10
เสียค่ารถไป
ได้
ตอนนะครับเวลาเบิกของนะ ไม่ต้องพูดของพูดเฮียนะครับ พูดเลขกระเป๋าแล้วก็เลขมาครับ17 8แล้วพูดมาเลยครับมาต่อครับ
865 30 35ตาลาเลย
เรียงก่อน
ต้องเบิกเฮียขนาดปัญญาอ่อนมันเนี่ย
วัตเตอร์ไซ
เป็นหมอไอ้ส้วม
พี่เขา
ต้องไปเจอว่ะจริง
มึงต้องไปเจอ
แก๊งอะเพื่อน
ต้องไปเจอจริง
เขาเรียงก่อนหรือเพลงก่อน
แล้วได้ร้านไหม
ไม่ได้แพ้ดูไว้ที่สุดท้าย
ไทเดนไทเดน3อ่ะร้านม่วง
ฟิน
อยากเล่นไฟเอ็มว่ะ
มาต่อ
กระเป๋าอะไร
480
เดี๋ยวเบอร์อะไรพูดเร็วเร็ว
958
ไปวะ
865
โอเคน
แต้มของกูยังมีอยู่ในตัวอีกอะมาฝากกูก็ได้นะ
เจอวิกฤตว่ะ
เดี๋ยวเปิดฟินได้ไหม
ไม่ค้างเจอกันเว้ย
เอาแบบนี้ก็ได้
71 30 36
ไม่เป็นไรเราใช้ไปแล้วเพียน
220 30 35
ว่างานตามเดี๋ยวไม่ทางออกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ใครจะเอามาเอาเร็ว
เหมือนไม่ได้ใกล้
เอาอะไรอ่ะ
ของไอ้
588
เหมือน
9 5 2ก็คือผิดไง588 952โอ้
เข้าใจ
เดี๋ยวเขาจะปรับชุบไปเป็นแบบเก่าแล้ว
เอาเหรอ
ไอประชุม
มันเกิด100ไป
ปรับชุบเป็นแบบเก่าแล้ว
5 578เหรอ
แล้วก็การตายอ่ะแล้วการตายอ่ะ
ของ
ไอ้ไม่การอุ้มศพอ่ะ
ไม่การอุ้มศพเหมือนเดิม
เกล
ไม่รู้ว่าเขาจะปรับไอ้ที่หลอดขึ้นเลยหรือเปล่าเพราะเขาแบบพูดถึงเรื่องหันหัวที่มันแบบหันหัวทางศพเขาบอกว่าจะปรับ
แต่เรื่องของทางผมไม่มีผลตอนชุบแบบเข้ามุมจริงไหม
ใช่ใช่
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ที่เราหันไปทางไหน
เอาไปหมกหลังบ้านเลย
สี่เหรอ
ทำโทษ5 นาทีเดี๋ยวพี่จะไปชุบห้ามกดเรียกหมอ ก็น่าสั่นเลยนี่เกลหนูอย่าดื้อดีพี่เขาตายอีกเขาเซ็ตของใหม่อีกเนี่ย
โอ้
แบบฟินมาแล้วกัน
ตั้งแต่เพลงก่อนนะ
เอาเพลงก็อย่างละ10อย่าตีกู270ครับติ อีก2 นาทีค่อยชุบเกลนะเดี๋ยวมันจุดกูเล่น
เฮ้ยกูจะตายหรือเปล่าตรงนี้
เพื่อนเล่นทำไมวะ
ใช่ไม่ใช่เกลตายอยู่เกลตายอยู่
196 15 15 5
เกล
โตแล้วนะเล่นให้มันรู้เรื่องมั่งดิ
จริงทำอะไรไม่รู้เรื่องของ
ตื่นมาด่ารับประกัน
ใครกกเค้กอ่ะ
ว่ามีใบแดง
ว่าใครกบเค้กกา
ใครกกเค้กอ่ะไปเอา
กด95
ใครกกเค้ก
เอดีต้องแบบเนี่ยเอดีมาแล้ว
กูตายอยู่กูยังอยู่
เสีย
กระเป๋า502เพน6เกาะ3
จะได้ไม่ต้องแจกแล้ววันหลังนะ
AD4
ไม่เล่นเซาซีกูเนี่ย
เอดีต้องแบบเนี่ยเสีย
ได้เลย
หมดพี่
วันนี้เขาให้บวชวันนี้เขาให้บวชไว้เอา
กระเป๋า480
เกลพอแล้วลูกวิลเลียมโมโหแล้ว
พี่
เมืองมันปรับแต่เพื่อนมันไม่ปรับ
ฮะ
299
เดี๋ยวยังไม่ทำอะไรเลย
13 10
เกียวขอก่อสองตัวดิ
เรียกอะไร
ดาว58ใครทำวะ <laughs> ใครตุบบัว
อะไรนะ เอาอะไรอีกปะ
ใครจุดพลุเหรอพี่หมีเหรอ
เห็นแล้วท้อว่ะเฮีย
ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อเลยนะ
พี่หมีหนูบอกแล้วหนูไม่อยากแทงหนูไม่อยากแทงพี่หมีก็บังคับอยู่นั่นแหละ
คิดไม่ผิดอย่างเพื่อน ไป กูเล่1088ต่อ
3 3 5
ใครกกเค้ก
10 10 10 15 5
หมายความว่าต้องมางานเวลาอื่นวะกูไอ้เหี้ยถ้าสึกมันไม่ชิวมันไม่ work เท่าไหร่การมานั่งจับแปดตีเนี่ย
มันงัดถูกเวลาแล้วเว้ย
ดูแพ้มากกว่าได้วะ
มันงัดถูกเวลาแล้ว
6